สวัสดีครับวันนี้เรามาที่ อำเภอปราณบุรีนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ วันนี้เราก็มา เปิดไซต์งานใหม่นะครับ ก่อสร้างสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับ ก็วันแรกนะครับในการดำเนินการก็ทำการตรวจเช็คพื้นที่นะครับ เช็คระดับ แล้วก็ตีผังนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูหน้างานกันนะครับ หน้างานนะครับจะอยู่ตรง หมูกระทะนั่งย่างนะครับ ก่อนร้านดังในปราณบุรีนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่เราเตรียมนะครับ ก็คือในเรื่องของ ตีผังเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามเชือกแดงนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กำหนดจุด ปักเสาไฟนะครับผม อันนี้เป๊กเป๊กที่เราต่อไว้เนี่ยก็คือเป็นเป๊กระดับเสาไฟนะครับ เสาไฟปักเนี่ยเราจะให้ระดับที่เท่ากับคันหินนะครับ ระดับนะครับ ตัวสองเมตรก็จะเท่ากับคันหินนะครับ จะไม่ปักมั่วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวความสูงต่ำเสาไฟจะมีปัญหากับการติดตั้งตะข่ายนะครับ หน้างานก็ มีการถมดินปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เสาไฟเราเข้ามาแล้วนะครับ เสาไฟเราเข้ามาแล้วครับสิบสี่ต้นครับ ขนาดสนามเป็น ขนาดอยู่ที่สนามฟุตบอลเจ็ดคนนะครับ ขนาดใหญ่นะครับสามสิบสามคูณห้าสิบสามเมตรนะครับ หญ้าเทียมที่นี่เลือกใช้รุ่นพลายห้าสิบ ไปที่ไหนติดตั้งที่ไหนลูกค้าเยอะที่นั่นครับ ด้วยเทคโนโลยีล้มไม่เจ็บนะครับ และความและมีความนุ่มนวลสูง และอายุการใช้งานยาวนาน มากกว่าหญ้าเทียมทั่วไปถึงสี่เท่าด้วยกันนะครับ กำหนดการนะครับปักเสาก็เป็นพรุ่งนี้นะครับ วันนี้เราดำเนินการตีผังหาระดับเช็คระดับเรียบร้อยนะครับ ระดับเสาไฟเช็คเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับพรุ่งนี้ดำเนินการปักเสาไฟนะครับ วันนี้ก็อาจจะต้องทาสีเสาไฟจากข้างล่างนิดหน่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ ก็จะดำเนินการทาสี ไปก่อนนะครับ แล้วเก็บสีทีหลังอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ ตอนนี้หลังสงกรานต์นะครับ แดดร้อนมาก ฝนตกน้อยมากนะครับ ข้างๆนะครับ ทางลูกค้าเองเนี่ยก็ทำสนามฟุตบอลหญ้าจริงนะครับ ก็แน่นอนนะพอทำหญ้าจริงการดูแลช่วงนี้ ขณะที่นี่ดูแลถึงน้ำถึงนะครับ ก็ ต้องบอกว่าไม่ง่ายเลย หน้าร้อนแบบนี้นะครับ การที่จะ ทำให้หญ้าไม่ตายได้ หรือทำให้สนามสมบูรณ์ได้ยากมาก ลูกค้าเลย ทำสนามหญ้าเทียมเพื่อ มารองรับลูกค้าในช่วงวิกฤตต่างๆ ที่สนามหญ้าจริงใช้ไม่ได้นะครับ แน่นอนครับหญ้าจริงฟีลลิ่งดีสุดครับ แต่หญ้าเทียมรุ่นพายก็ไม่น้อยหน้าครับ ก็ต่างจากหญ้าจริงนิดหน่อย นะครับ ก็พื้นที่ธรรมชาติครับ ถามว่าไกลเมืองไหมไม่ไกลนะครับ ตรงหมูกระทะนั่งย่าง นะครับห่าง จากแยกปราณเนี่ยไม่ถึงไม่ถึงห้ากิโลนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนนะครับ แล้วเสร็จนะครับผมอุปกรณ์เราก็เตรียมตัวมาแล้วนะครับพนักงานก็เตรียมตัวตั้งแคมป์ นะครับตั้งแคมป์หน้างานเลย ครับผม แดดร้อนนิดนึงครับ ก็ยังไงฝากติดตาม ช่อง Youtube และเพจเราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ